วันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
เอาละครับต่อเลยนะครับ ไปปัญหาที่สิบคราวนี้ หน้าสองร้อยหก นิพพานรูปสันฐานปัญหา ปัญหา เกี่ยวกับรูปพรรณสันฐานของพระนิพพาน พระนิพพานมีรูปพรรณสันฐานหรือเปล่า เพราะพระนิพพานไม่ใช่รูปารมณ์ไม่ใช่สัทธารมณ์ไม่ใช่คันธารมณ์เป็นต้น แต่ก็ว่ามีอยู่ เมื่อมีอยู่อย่างนี้ ไอ้การที่จะทราบได้ว่ามีอยู่ก็น่าจะมีอะไรเป็นเครื่องบอกบ้าง นะเกี่ยวกับลักษณะเช่นว่ารูปพรรณสันฐานเป็นยังไง เนี่ยนะพระเจ้ามิลินทรงข้องใจทำนองนี้นะครับ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนท่านกล่าวถึงสิ่งใดว่าพระนิพพานพระนิพพาน จะเรียกว่าอะไรพระนิพพาน ก็ตาม ท่านอาจที่จะบ่งชี้ถึงสีก็ได้สันฐานก็ได้ก็ดี สีก็ดีสันฐานก็ดีวัยก็ดีขนาดก็ดีแห่งพระนิพพานนั้น โดยอุปมาก็ดีโดยเหตุก็ดีโดยนัยก็ดีได้หรือไม่ นัยก็คือ อุปมาก็ชัดอยู่แล้วนะโดยเหตุก็คือว่าเหตุอะไรที่ทำให้เกิดพระนิพพานขึ้นมาหรือนัยยะก็คือมีข้อแนะนำอะไรที่จะชี้ให้เห็นว่าพระนิพพานนั้นมีจริง สีกับสันฐาน สักแต่ว่า ถามถึงสีก็สีนั่นแหละ สีเหลืองสีแดงสีดำ ถ้าสันฐานก็คือกลม หรือว่าสี่เหลี่ยมหรือว่าหกเหลี่ยม ยาวสั้นประการใดนั่นคือสันฐาน วัยก็อีก เช่นอย่างคน ยังพูดได้ว่าตั้งอยู่ในปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมวัย แล้ววัยเกี่ยวกับพระนิพพานมีไหมพอจะบอกบอกได้ไหม พระนิพพาน ตอนที่ยังอ่อนๆอยู่เป็นอย่างนี้ ต่อมานะมีอายุมากขึ้นก็เป็นอย่างนี้ อายุมากยิ่งไปกว่านั้นอีก ก็เป็นอย่างนี้ ขนาดก็เหมือนกัน กว้างยาวกี่คืบกี่ศอกกี่วากี่โยชน์ ขอให้แสดง แสดงโดยอุปมาก็ได้เหตุก็ได้นัยก็ได้ พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรพระนิพพานเป็นสิ่งที่อะไรอะไรก็หาส่วนเปรียบมิได้ คือเอาอะไรอย่างอื่น ที่เราพบเห็นในทางโลกที่เราอ้างถึงกันอยู่ในทางโลกที่เราพูดถึงกันอยู่ในทางโลก มาเปรียบ กับพระนิพพานเพื่อให้เข้าใจพระนิพพาน สิ่งนั้นนั้นไม่มีเอาเลยไม่อาจจะเอามาเปรียบได้ จึงไม่อาจที่จะบ่งถึงชี้ถึงสีก็ดีสันฐานก็ดีวัยก็ดีขนาดก็ดีแห่งพระนิพพานนั้นโดยอุปมาก็ดีโดยเหตุก็ดีโดยนัยก็ดีได้ พูดง่ายๆไม่รู้จะเอาอะไรมาเป็นเครื่อง ชี้ให้เห็นว่าพระนิพพานเป็นอย่างนี้เพราะอะไรอะไรที่ว่านั้นนะไม่อาจจะเปรียบ กับพระนิพพานได้เลยโดยอาการสักอย่างเดียว เป็นเหตุให้ ผู้ที่ไม่ค่อยจะหนักแน่นในพระศาสนาไม่จิตไม่มีจิตเลื่อมใส ใน คำสอนที่ลึกซึ้ง ก็ตีความไปว่าพระนิพพานเป็นเพียงท่าน อุปโลกขึ้นมา เพื่อให้เห็นว่าอุดมการณ์ในพระพุทธศาสนาต่างจากศาสนาอื่นก็คือนิพพาน นะเอาก็จริงๆก็เป็นเพียง สิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะเท่านั้น สภาวะธรรมที่เป็นนิพพานโดยตรงไม่มี เพราะฉะนั้นพระนิพพานก็เป็นเพียง ความสิ้นไปแห่งกิเลสเท่านั้นเอง แต่ถ้าหากว่าพูดว่าความสิ้น ปฏิบัติเพื่อความสิ้นกิเลสคนจะ ไม่ เลื่อมใสไม่นิยมไม่มีน้อมใจน้อมไป พูดง่ายๆว่า มองไม่เห็นข้อที่น่ายกย่อง ในข้อปฏิบัติแต่ถ้าหากว่า พูดว่ามีสิ่งวิเศษอยู่คือพระนิพพาน เป็นอมตะธรรม เป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่ดับอะไรต่ออะไรอย่างที่ท่านว่านั้นคนเลื่อมใส ต้องการ พอเลื่อมใสเกิดความต้องการแล้วก็จะยินดีปฏิบัติเพื่อถึงพระนิพพาน เขาก็จริงๆเพียงเพียงทำกิเลสตนให้หมดไปเท่านั้น เป็นอย่างนี้ แต่เขาลืมคิดไปอย่างนี้ว่า อาการที่กิเลสหมดไปมันมีหมดไปอย่างไม่เด็ดขาดกับเด็ดขาด ถ้าหากว่า พระนิพพานไม่มีอยู่จริง การปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อตัดกิเลสได้อย่างเด็ดขาดกิเลสไม่มีเด็ดขาด ก็ไม่มีการปฏิบัติอย่างนั้นไม่มี เพราะเท่าที่ปฏิบัติกันอยู่นะครับ เท่าที่คนเขา รู้กันอยู่และก็ปฏิบัติกันอยู่บ้าง เขาก็จริงๆ ก็เป็นไปเพื่อความไม่มีแห่งกิเลสไม่เกิดแห่งกิเลส หรือละกิเลส แต่ว่าไม่เห็นว่าจะเด็ดขาดอะไร อย่างเจริญเมตตาก็ละกิเลสได้ อ่า อาโทสะนะเจริญกรุณากรุณาก็ละวิหิงสา เจริญมรณสติก็บรรเทาความประมาท อย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าไม่เด็ดขาด พูดง่ายๆว่า โทสะวิหิงสาเบียดจิตคิดเบียดเบียนเป็นต้นก็ยังกลับมาเกิดแก่ผู้นั้นอีกจนได้ จึงปฏิบัติกันไม่รู้จักจะสิ้นสุด เราจะไปรู้ได้ยังไงไม่อาจจะกำหนดได้เลยว่าเราจะต้อง หยุดการเจริญเมตตากันเมื่อไหร่ ไม่อาจบอกได้ เพราะว่า โทสะพอได้ปัจจัยก็เกิดอยู่ดี ถ้าหากว่า สามารถจะบอกได้ว่าเมื่อนั้นเมื่อนี้ ว่าถึงคราวนั้นเราจะไม่จะต้องเจริญเมตตาอีกแล้ว ก็เกี่ยวกับว่า โทสะนั้นเรากำจัดได้เด็ดขาดจึงไม่จำเป็นต้องเจริญเมตตา โทสะหมดไปแล้วอย่างเด็ดขาด เนี่ยเป็นอย่างนี้ทีนี้เด็ดขาดไหมล่ะ ปรากฏว่าไม่มี ทีนี้ท่านที่ประพฤติปฏิบัติ ปฏิปทาที่ท่านปรารภเป็นไปเพื่อกำจัดกิเลสได้เด็ดขาดมันมีอยู่นะ ถ้าใครก็ตามปฏิบัติละกิเลสได้เด็ดขาด แม้สักส่วนหนึ่งผู้นั้น ถึงความเป็นบุคคลอื่นจากปุถุชนอย่างน้อยที่สุดก็คือพระโสดาบัน เป็นอย่างนี้ ทำไมถึงเกิดเด็ดขาดขึ้นมาคราวนี้ เพราะถึงนิพพาน ปฏิปทานั้นเราปฏิบัติไปละกิเลสไปตามลำดับ แต่ก่อนจะถึงพระนิพพานไม่เคยเด็ดขาด เช่นเราเจริญวิปัสสนาเกิดปัญญาเห็นความจริง ว่านามรูปเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา กิเลสคืออวิชชามิจฉาทิฏฐินะก็ถูกสยบไป ละได้แต่ปรากฏว่าไม่ได้เด็ดขาดอะไร ออกมาจากอารมณ์นั้น นะมิจฉาทิฏฐิหรือว่าโมหะอวิชชา แม้กระทั่งตัณหารวมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่เราจะยกกิเลสอะไรมากล่าวเป็นสำคัญ ก็ควรจะกล่าวถึงตัณหานั่นแหละเพราะว่าปฏิปทาอย่างนี้เป็นไปเพื่อ สิ้นทุกข์ ท่านบอกว่าทุกข์มีตัณหาเป็นสมุทัย ก็ควรจะพูดถึงตัณหานั่นแหละเป็นสำคัญ ว่าตัณหาถูกละไปเพราะเห็นไตรลักษณ์ นะเป็นอย่างนี้แต่ไม่เด็ดขาด เพราะฉะนั้น จึงมีการปฏิพฤติปฏิบัติต่างกันเห็นไหมครับ ว่าคนนี้เจริญอยู่เจ็ดวันคนนี้เจริญอยู่สิบห้าวันคนนั้นเดือนคนนั้นหลายเดือนคนนั้นปีคนนั้นไปต่อในภพในชาติต่อต่อไปอีก จึงจะ ไม่ต้องละตัณหานั้นนั้นกันอีกแล้วจึงจะหยุดการปฏิบัติเพื่อละตัณหา ทำไมถึงหยุดการปฏิบัติเพื่อละตัณหาก็เพราะไม่มีตัณหาเหลือให้ละอาสี นะและไปปฏิบัติละอะไรล่ะ ไม่มีให้ละแล้วอะทำไมถึงเกิดไม่มีคราวนี้ ถึงนิพพาน เพราะฉะนั้นนิพพานต้องมีอยู่ถ้านิพพานไม่มี การปฏิบัติเพื่อตัดกิเลสได้เด็ดขาดก็ไม่มี เป็นอย่างนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่สามารถจะประกาศปฏิปทาเพื่อ การตัดกิเลสให้เด็ดขาดเพราะอะไรเพราะทรง แทงทะลุปุโปร่งพระนิพพานแล้วโดยประการทั้งปวง ทราบว่าธรรมนี้จะถึงได้ด้วยข้อปฏิบัติอย่างนี้เท่านั้น คือเจริญสติปัฏฐานสี่อันเป็นเบื้องต้นไปจดเบื้องปลายคืออริยมรรคมีองค์แปด อย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านไม่รู้จัก ท่าน ประสิทธิ์ประสาท ปฏิปทาละกิเลสยังไงก็ไม่อาจจะละได้เด็ดขาด แต่ปรากฏว่าข้อประพฤติปฏิบัติที่พระองค์ทรงแนะนำ ไม่เป็นหมัน ไม่เป็นโมฆะแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติเกี่ยวกับว่าสามารถตัดกิเลสได้เด็ดขาดจริง เพียงแต่ว่าข้อปฏิปทานี้เป็นของลึกซึ้ง ประกอบด้วยเหตุด้วยปัจจัยหลายอย่างทีเดียว จึงจะดำเนินไปตรงทางในที่สุดก็ถึงพระนิพพานในที่สุดเพราะฉะนั้นจึงต้องค่อยๆอบรมสั่งสมกัน ใจร้อนกันไม่ได้ สมมุติว่าคุณนึกว่าคุณ นึกว่ามันขี้เกียจไปสำนักแหละไปแล้วแล้วเราเรา คราวนี้ เอาละคราวนี้เอาจริงเอาจังสักทีจะต้องถึงนิพพานภายในเจ็ดวันนะอะไรอย่างนี้ ไม่อาจจะเป็นไปตามใจอย่างนั้นได้ค่อยๆสั่งสมอบรม โดยเฉพาะจิตที่มีความที่เป็นความคิดเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าคราวนี้เราจะต้องเอาให้ได้ นะนิพพานในเจ็ดวันนะนั่นแหละเป็นเครื่องบอกว่าจะไม่ได้นิพพานเอา <laughs> เป็นอย่างนี้นะครับ เลยต้องอาศัยเวลา ส่วนท่านที่ เจ็ดวันบรรลุสิบห้าวันบรรลุเอาละเร็วเกินไปนะสำหรับสมัยนี้ เดือนบรรลุหกครึ่งปีหกเดือนครึ่งปีหรือสิบปีหนึ่งบรรลุนะ พูดง่ายๆว่าสามารถบรรลุได้ในอัตภาพปัจจุบัน นั่นก็เกี่ยวกับว่าในอดีตชาติสั่งสมมาเต็มเปี่ยมแล้ว คนเราเกิดมาในชาติเดียวกันไม่มีหรอก แม้สั่งสมปัจจัยด้านพระนิพพานมาด้วยกัน นะก็ไม่ใช่ว่ามาเริ่มต้นที่ศูนย์ด้วยกันนะ มาที่ศูนย์ด้วยกันไม่ใช่ นะสมมุติว่า คุณพิสมัยสั่งสมมาแล้วสักห้าสิบนะก็เหลืออยู่ห้าสิบ ที่จะต้องสั่งสมกันต่อไป คนอื่นอาจจะไม่ถึงห้าสิบอาจจะสามสิบ ยี่สิบอะไรสักอย่างนะ แล้วแต่ต่างๆกันแต่เชื่อแน่นะ ใครก็ตามที่ฟังธรรมเกี่ยวกับการปฏิบัติแล้วเลื่อมใสได้ ต้องสั่งสมมาแล้ว โวหารก็ดีนะ จุดประสงค์อะไรก็ดีอย่างนี้เป็นต้นที่ท่านว่าไว้ในเนื้อหาเกี่ยวกับการปฏิบัติมันไม่เห็นว่ามันน่าพิสมัยอะไร เจริญวิปัสสนาถามว่า แล้วมันวิเศษอะไรยังไง ถ้าหากว่าอย่างที่เขาโฆษณามันก็น่าได้หรอก จะได้รู้ว่า ไอ้ใต้กระไดเรามีอะไรฝังอยู่ไง จะได้รู้ว่าคนที่รักที่ตายไปแล้วเวลานี้เขาอยู่ที่ไหน จะได้รู้ว่า นะเหตุการณ์ภายภาคหน้านะ เป็นยังไง จะได้รู้เหตุการณ์ใกล้ๆเนี่ย ตกลงนายกจะลาออกจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็อยาก ถ้าหากเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีไป แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเรียนรู้ฟังให้ละเอียดทราบว่าวิปัสสนาเป็นปัญญาเห็นไตรลักษณ์ นะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วไม่เห็นมันได้อะไร <laughs> ก็มีแต่ว่าชื่นชมของเที่ยง ชื่นชมไอ้ความเป็นสุข อัตตาใครๆก็รักและเรื่องอะไรไปพิจารณาเห็นว่าไม่ใช่อัตตาแท้เล่าเสียอีกเล่า ก็มองเห็นแต่ความไม่ได้ความ ของวิปัสสนาใจก็เหนื่อยหน่ายท้อแท้ไม่อยากฟังเหมือนอย่างพวกพราหมณ์ในสมัยก่อน พวกนั้นเห็นว่าคำของพระสมณะโคดมเนี่ยเป็นคำพูดที่เป็นอัปมงคล พระสมณะโคดมมีแต่คำสอนที่ ขัดขวางความเจริญ เจริญตาความเจริญหูเขามีตา เอาไว้ให้ได้เพลิดเพลินกับรูปสวยๆกลับมาบอกว่าเห็นรูปแล้วก็อย่าถือเอานิมิตอนุพยัญชนะ มันจะไปเข้าท่าอะไรทำไมถือนิมิตอนุพยัญชนะได้ยินเสียงก็อย่าไปถือเอานิมิตอนุพยัญชนะเสียงในโลกนี้ที่มันน่าฟังเจริญหูมีตั้งเยอะแยะ อย่างนี้เป็นต้น แม้แต่คนในสมัยนี้บอกว่านับถือพระพุทธศาสนาเอาก็จริงๆไอ้คตินิยมก็เหมือนพวกพราหมณ์ ดูได้จากการที่เขาถือมงคล ซึ่งล้วนแต่เป็นมงคลนอกมงคลสามสิบแปด เกี่ยวกับว่าปนเปลือยเบิดเพลิดเพลินทางตา ปนเปลือยเพลิดเพลินทางหูอย่างนี้เป็นต้นตลอดจน สร้างความสำคัญผิดว่าได้วัตถุนี้แล้วมันจะมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่มีความคิดจะประพฤติปฏิบัติอันเป็นปัจจัยแก่มงคลที่แท้จริง เอาแต่ปัจจัยภายนอกมาทำให้เป็นมงคล คิดว่าจะเป็นมงคลอย่างนี้นะครับ โดยเหตุนั้น แม้แต่ทางวัดทางวาพระก็ไม่รู้จักมงคลนะจึงผลิตแต่วัตถุมงคลมาสนอง ไอ้คนที่อะไรก็เรียกว่า ถือมงคล เป็นอย่างนี้ไป เพราะฉะนั้นพอรู้ก็จริงๆไม่ปรารถนาหรอกนะ วิปัสสนา และก็นิพพานก็เหมือนกันหรอกนะ เออนิพพานในเป็นของดีก็เกี่ยวเข้าใจว่า มีแต่ความสุขที่ยิ่งกว่าสวรรค์ยิ่งกว่าชั้นพรหม เอาเข้าจริงๆมันก็เป็นภูมิพิเศษ ที่ยอดเยี่ยมกว่าภูมิอื่นๆก็เท่านั้นเอง อย่าลืมว่าภูมิ ท่านจัดไว้ว่ามีสามสิบเอ็ดภูมิ ภูมินิพพานไม่ได้มีอยู่เป็นภูมิที่สามสิบสองแต่ประการใด ไปเข้าใจเอาเองทำนองเป็นภพเป็นภูมิเป็น อย่างนั้นเป็นอย่างนี้พูดง่ายๆว่าเป็นที่สถานที่อยู่ที่พิเศษที่หนึ่งนะครับที่ยอดเยี่ยมที่สุดเพราะไม่รู้จึงปรารถนากัน แทนที่จะมีการ แนะนำกันเสียใหม่สอนกันเสียใหม่ว่านิพพานที่แท้จริงไม่ใช่อย่างนั้นก็กลับฉวยโอกาสที่คนก็ชื่นชมอย่างเงี้ย มันน่าสงสารเขาอะเขาไม่รู้ก็ฉวยโอกาสต่อเขาไม่รู้ หาแสวงหาลาภแสวงหาสักการะ นะว่าข้อปฏิบัติอย่างเงี้ยจะได้ไปเกิดในที่ที่นี่ มีนิพพานอย่างนี้ เพราะฉะนั้น พอได้ฟังพระนิพพานตามความเป็นจริง เพราะถ้าหากว่าเจริญวิปัสสนาเห็นไตรลักษณ์ ก็จะถึงนิพพาน พระนิพพานเป็นธรรมที่ดับทุกข์ นะทุกบางทีรู้นะ อย่างนี้พระนิพพานเป็นเป็นธรรมที่ดับทุกข์ นั่นก็คือว่ามีแต่ความสุขนี่ พอถึงนิพพานแล้วมีแต่ความสุข นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าอะไรที่ตรัสว่าไม่ได้มาสนับสนุนทิฏฐิตัวได้ต้องคว้าทันที นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่านิพพานังปรมังสุขขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งไง อ้าวก็ไปกระพือกิเลสคนเขาทีนี้ ทำให้เขาอยากได้นิพพานกันแหมตัวซี้ตัวสั่นแต่ละคน <laughs> อยากจะถึงกันซะจริงไง แต่ลืมไป ลืมไปว่าตรัสถึงทุกข์ไว้ว่าอย่างไง ชาติปิทุกขาแม้ชาติความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิ ทุกขาแม้ชราความแก่ก็เป็นทุกข์ พยาธิปิทุกขาแม้พยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นทุกข์มรณัมปิทุกขัง แม้มรณะความตายก็เป็นทุกข์ พลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่เกลียดชังนั่นก็เป็นทุกข์อย่างนี้เป็นต้น ท่านก็บอกไว้เสร็จสรรพ ว่าทุกข์ทั้งหมดนี้นะมีชาติเป็นมูล คำว่ามีชาติเป็นมูลก็ว่าหมายความว่าก่อเกิดแต่ชาติ เพราะถ้าหากว่าไม่มีชาติความเกิดแต่ก่อน ความแก่มันจะมีแก่ใคร ความเจ็บไข้ได้ป่วยจะมีแก่ใครความตายจะมีแก่ใคร ล้วนแต่มีแก่คนที่มีชาติคือมีความเกิดแท้ก่อน ทั้งนั้นเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นดับทุกข์ที่แท้จริงคือดับชาติความเกิด พระนิพพานเป็นธรรมที่ดับทุกข์ก็คือดับชาติความเกิดนั่นก็คือว่าใครถึงนิพพานคนนั้นไม่ผุดไม่เกิดกล่าวนี้ฉันไม่เอาด้วย เมื่อตะกี้บอกว่าปรารถนานิพพาน พอบอกว่าไม่ผุดไม่เกิดเท่านั้นไม่เอาด้วย เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตาม ขอให้ทราบว่าพระนิพพานนะต้องเป็นธรรมที่มีอยู่แน่นอน เพราะถ้าหากว่า พระนิพพานไม่มีอยู่ ข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อพระนิพพานคือการเจริญสติปัฏฐาน หรือว่าพระอริยมรรคมีองค์แปด ก็ไม่มีไม่ปรากฏพระพุทธเจ้าจะไม่ตรัสไว้ เพราะว่าข้อปฏิบัติอย่างนี้จะเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้เด็ดขาด ถ้าไม่ได้เป็นไปเพื่อพระนิพพานก็ต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ในโลกนี้และประโยชน์ในโลกหน้า อันนี้นะครับ วันนี้มันยังไงไม่รู้ไกลๆกับว่าเออจะจากท่านทั้งหลายไปเดือน มันทำให้เต็มอกเต็มใจจะฝากฝัง <laughs> พูดจาฝากฝังให้เห็นความสำคัญของคำสอนพระพุทธเจ้าในส่วนที่สำคัญ ถ้าหากว่าพระนิพพานไม่มีคำสอนอย่างนี้จะไม่มีหรอก ก็จะมีแต่คำสอนที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ในโลกนี้และประโยชน์โลกหน้าเท่านั้น ซึ่งในลัทธิศาสนาอื่นก็มีบ้างแม้ไม่ละเอียดลึกซึ้งอย่างในพระพุทธศาสนาก็ตาม เดี๋ยวผมขอถามนิดหนึ่งตรงนี้มันเกิดนึกได้ ยอมรับไหมว่า คำสอนที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ในโลกนี้และประโยชน์ในโลกหน้า ในลัทธิศาสนาอื่นเขาก็ประกาศไว้ ยอมรับนะ นะในพระพุทธศาสนาก็ประกาศ และต่างอะไรกันทราบไหม เหมือนกันเปียบไหม ไม่เหมือนยังไงต่างกันที่ตรงไหนที่เป็นหลักการสำคัญ ฮะ
อาจารย์ถามเฉพาะโลกนี้กับโลกหน้าใช่ไหมคะ
อ่า
อาจารย์ถามเฉพาะโลกนี้กับโลกหน้าใช่ไหมคะ
โลกนี้แหละคำสอนที่เป็นไปในเรื่องโลกนี้ก่อน และต่างอะไรกับ ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย อ่า อ่าถูกของเขาอะนะครับ อ่าก็เกี่ยวกับว่าพระเจ้าว่าไว้ พระพรหมท่านว่าไว้ พรหมเนี่ยก็เป็นผู้สร้างเพราะฉะนั้นพรหมนั่นแหละเป็นผู้บัญญัติ ว่าควรจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ควรทำ ซึ่งก็ถูกเหมือนกันนะถ้าทำตามนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแต่ประโยชน์สุขในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นก็เป็นอันว่ายังอิงมิจฉาทิฏฐิ แต่ของเรานะครับไม่ได้ถอนมิจฉาทิฏฐิ ก็จริงนะคำสอนนะแต่ว่าไม่ได้อิงมิจฉาทิฏฐิ เพราะกล่าวถึงเหตุถึงปัจจัย นะพระพุทธเจ้าตรัสเป็นหลักการทั้งนั้นว่าทำอย่างนี้จะได้ผลอย่างนี้ นะไม่ใช่เพราะว่าท่านบัญญัติถ้าทำอย่างนี้แล้วจะได้อย่างนี้ คือธรรมชาติของเขาเป็นเองอย่างนั้น ผลอย่างนี้เกิดจากเหตุจากปัจจัยอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะ นับว่าเป็นพาลก็เพราะประกอบด้วยธรรมอย่างนี้อย่างนี้นะ ไอ้ทำอย่างนี้อย่างนี้สร้างคนทำคนให้เป็นคนพาล ชื่อว่าเป็นบัณฑิตก็เพราะว่าประกอบได้ทำอย่างนี้อย่างนี้ ทำอย่างนี้อย่างนี้และทำคนให้เป็นบัณฑิตในอย่างนี้นะครับ เหตุปัจจัย จริงอยู่รู้เหตุปัจจัยอย่างนี้ไม่ถึงกับถอนมิจฉาทิฏฐิเกี่ยวกับมีอัตตาได้ แต่ว่า ไม่ได้อนุโลมตามมิจฉาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นจึงเปิดโอกาสให้ผู้นั้นประพฤติปฏิบัติเพื่อกำจัดมิจฉาทิฏฐิ ด้วยปฏิปทาในเบื้องสูงได้โดยสะดวก แต่ถ้าหากเราเลื่อมใสในลัทธิศาสนาอื่นชื่นชมอย่างนั้นปักใจลงว่าพระเจ้าสร้าง ใจมันจะไม่น้อมไปเพื่อการปฏิบัติที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเพื่อหลุดพ้นอะไรอย่างนี้เป็นแน่นอนเพราะอะไรๆก็มอบไปพระเจ้ามอบไปผู้เป็นใหญ่ไปหมดแล้วแล้วแต่ท่านจะบันดาล มันเป็นอย่างนี้ เอาก็จริงๆอะนะ ถ้าพูดกันให้ตรงไปตรงมาคือว่าจะไม่มีใจน้อมไปในอันฟังธรรมของบัณฑิต เพราะว่าบัณฑิตจะไม่มีอ้างการอ้างพระเจ้าเขาชื่นชม ธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็เกี่ยวกับว่านี่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ ไม่ได้อ้างพระเจ้าเลยแล้วไปน่าชื่นชมอะไร อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น แม้กล่าวด้วยกันก็ไม่ใช่ว่าเหมือนกันหรอกนะ โดยเฉพาะประโยชน์ในภายภาคหน้า ซึ่งอิงสัสสตทิฏฐิเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าคนเราตายแล้วเกิด ถ้าหากไม่เรียนให้ดีนะมันจะเป็นสัสสตทิฏฐิเอาได้นะ ตายแล้วก็ต้องเกิด แต่ถ้าหากว่าไม่เป็นสัสสตทิฏฐิความเห็นว่ายั่งยืน ก็ต้องเป็นอย่างนี้ ถ้ายังมีปัจจัยให้เกิดก็ต้องเกิดถ้าไม่มีปัจจัยให้เกิดก็ไม่เกิด แต่พวกสัสสตทิฏฐินะเอาแต่เกิดอย่างเดียว เป็นอย่างนี้นะฮะไม่เพ่งถึงเหตุถึงปัจจัยซึ่งเหตุปัจจัยนั้น มีก็ได้ไม่มีเพราะว่า มันละกันได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่เกิดนะครับ เป็นอย่างนี้นะ ทีนี้ สำหรับพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ประกาศปฏิปทาที่จะให้ถึงพึ่งพระนิพพานได้ ปฏิปทานั้นก็มีอยู่ แต่ถ้าหากว่าเป็นปฏิปทาที่หลอกลวงไม่ได้เป็นไปเพื่อพระนิพพานจริง คนเราจะหลอกลวงผู้อื่นก็ต้องจุดมุ่งหมายอะไรสักอย่าง ท่านต้องการอะไรท่านจึงหลอกเขาให้ปฏิบัติสติปัฏฐานเพื่อไปพระนิพพาน ท่านต้องการอะไร ความต้องการของเราก็มีแค่นี้หนึ่งไอ้ลาภสักการ สองชื่อเสียงเกียรติยศ สาม คืออะไรทราบไหมบุญ นะบุญนี่ก็ตัวร้ายนะ ถ้าท่านทำอะไรก็ ประกาศจะไม่คำนึงถึงว่ามันผิดถูกอะไร ช่วยคนก็ทำดีได้ก็ได้บุญ อ่าหลอกไป พ่อแม่เรายังไม่บริสุทธิ์เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าเลย พ่อแม่เราแนะนำเราประพฤติดีปฏิบัติดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็เพื่อว่าเราปฏิบัติ ตามที่ท่านแนะนำนะเราก็จะเป็นเด็กดี อยู่ในโอวาทของท่านแล้วได้ท่านได้อะไรโอ้ได้เยอะแยะหมดเลยไม่ต้องลำบากมาจะปากเปียกปากแจกด่าว่า และในที่สุดก็สามารถจะอยู่อาศัยลูกคนนี้อยู่ได้พึ่งพาอาศัยได้มีแต่ความคิดอย่างนี้ นะอย่างน้อยที่สุดมันก็ไม่ทำให้เราต้องเสียหน้า ไม่ให้ใครก็มาตำหนิดูถูกอะไรได้ว่ามีลูกและไม่สั่งสอน ถ้าเขาเรียนดีเรียนเก่งตัวก็พลอยได้ชื่อได้เสียงตามไปด้วย อย่างนี้ทั้งนั้นนะครับ พระพุทธเจ้าไม่มีเลย จะเอาอะไรกับเราเงินทองก็ไม่เอา ชื่อเสียงก็ไม่เอา ถ้าหากว่าท่านเอาชื่อเสียงท่านต้องคว้ามับตั้งแต่ ท่านอาลานดาบสอุทกดาบสมอบหมายความเป็นใหญ่ท่าน ดาบสทั้งสองเนี่ยดังมากเลย <laughs> ในสมัยนั้นตัวท่านยังไม่แน่ว่าจะได้สำเร็จหรือไม่ได้ หรือสำเร็จยังคลำอยู่เลยนะแต่ท่านไม่เอา หรือว่าจะเอา ชื่อเสียงเกียรติยศ ทำนองอื่นเกี่ยวกับพระราชานับถือคนใหญ่คนโตนับถือก็เปล่า เพราะปรากฏว่าทิ้งคนใหญ่คนโต ไปแสดงธรรมให้กระยาจกเข็นใจคนเดียวฟัง เป็นอย่างนี้นะครับเวลานั้น ใครๆก็มารอเฝ้าฟังธรรมคนใหญ่คนโตเยอะแยะแต่แผ่ข่ายพระญาณปรากฏว่ายาจกคนเข็นใจคนนี้ เราต้องไปโปรดไม่งั้นก็จะเสื่อม จากประโยชน์นี่เสีย ไปอยู่ที่นั้นคนเขารอจะฟังธรรมอยู่ เขาก็กระสับกระส่ายไม่ยอมแสดงสักที เพราะว่าจะรอให้คนนั้นเข้ามาสู่ในท่ามกลางบริษัทนั้นซะก่อน เห็นแก่คนคนเดียว บางทีก็เด็กเด็กเด็กรุ่นรุ่นนะ นางสาวน้อยคนเดียวที่จะจะปลูกเป็นอุปนิสัยให้เจริญมรณสติซะก่อนแล้วค่อยกลับมาแสดง ธรรมให้ฟังทีหลังซึ่งจะสำเร็จเป็นพระโสดาบัน ชาวบ้านเขากระสับกระส่ายทำไมถึง ไม่แสดงธรรมสักทีขณะพระองค์ก็ทรง ชะเง้อมองทำนองรอคอยคนนี้มา เห็นไหมครับ ถ้าหากว่าคนต้องการชื่อเสียงจะไม่ทำอย่างนี้ คนต้องการชื่อเสียงนะมันจะต้องปรารภคนหมู่มาก มีคนสองสามคนนับถือจะเรียกว่ามีชื่อมีเสียงได้กระไร เช่นว่าผมอย่างนี้สมมติว่านะคุณเป็นสีชมเชยซะจังเลยว่าความรู้ดีคุณสายจิต